ก็บริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะครับ ก็จะเป็นเอ่อเราทำเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ สำหรับทั้งของคนและก็ของสัตว์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เราก็จะมีทั้งหมดสี่กลุ่มธุรกิจมีตั้งแต่เป็นโภชนะบำบัดนะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มที่มันกึ่งอาหารเสริมกึ่งยานะครับ แล้วก็มีทั้งเวชสำอาง
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยง นะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านปศุสัตว์นะครับสำหรับสัตว์ที่ใช้เป็นอาหารอย่างเช่นหมูและก็ไก่
ค่ะ
นะครับเราก็เพิ่งเข้าตลาดเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
อื ม ค่ะปลายปีที่ผ่านมาเนาะอ่ะ
ครับ
พูดถึงในส่วนของไตรมาสหนึ่งเลยค่ะ ดรยู เราเติบโตค่อนข้างเยอะเลยกำไรเนี่ยเติบโต เจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเติบโตมาจากอะไรอย่างไรบ้างทำไมโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราอุ้ยมีผลประกอบการรอดแล้วก็เติบโตค่อนข้างดีค่ะ
ครับเออส่วนหนึ่งก็ต้องต้องเรียนแจ้งเอ่อว่า เนื่องจากว่าตั้งแต่ปลายปีเอ่อไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เราเราเริ่มเข้าสู่คอน sumer คือบริษัทเราเติบโตมาจากการที่เราขายอยู่ในช่องทางโรงพยาบาลและก็คลินิกนะครับ ไม่ว่าทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์เลี้ยงนะครับโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็ก็จะเป็นช่องทางหลัก แต่พอตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปีหกสิบเอ็ดจนถึงไตรมาส หนึ่งของปีหกสิบสองนะครับ เราก็เริ่มมีการบุกคอน sumer นะครับ มันก็เลยมีค่าใช้จ่ายครั้งเดียวโดยเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นค่าใช้จ่ายเปิดหน้าบัญชีค่าประจค่าใช้จ่าย แลกเข้า listing fee ต่างๆของ Modern Trade นะครับ มันก็เลยกระทบกำไรในไตรมาสหนึ่งปีที่แล้ว ซึ่งไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเราก็กำไรอยู่แค่รู้สึกล้านกว่าบาท แต่พอตั้งแต่ไตรมาสสองเอ่อไตรมาสสองของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษตรงนั้นเข้ามา
ค่ะ อื
แต่ฉะนั้นตั้งแต่ไตรมาสสองสามสี่จนถึงไตรมาสหนึ่งปีนี้
ม
เราก็ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษมันก็จะเดินเดินได้ตามแผนธุรกิจของเราเหมือนปกติ แต่เดียวกันเนี่ยเออพอมาพูดถึงว่ามันมีเรื่องของโควิดเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
แรกๆเราก็กังวลว่าเออมันจะกระทบไหมแต่เราก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ นะครับแล้วก็เพราะว่าเราก็จะไปเน้นตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพเราที่ที่ช่วยตอบโจทย์นะครับในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อไวรัสติดเชื้อต่างๆนะครับ มันก็เลยเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยเราก็ขายดีแบบมากขึ้นมากนะครับอย่างเช่น
อืมค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์เอ่อวิตามินรวมเม็ดฟู่ของเรานะครับที่มาจากเยอรมันเนี่ยที่ที่เรา
ค่ะ
co กันกับทาง partner เราที่เยอรมันเนี่ย ขายดีเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่านะครับ
ค่ะ
แต่เดียวกันผลิตภัณฑ์ทางด้านโปรไบโอติกเนี่ยก็เพราะว่า
อืม ค่ะ
เอ่อมันก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าแบคทีเรียที่ดีมันจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้นะครับ เราจะเห็นว่าหลายๆคลิปที่เป็นแพทย์พูดเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของโปรไบโอติกเหมือนกันว่ามันช่วย
ค่ะค่ะ
ช่วยป้องกันเรานะครับจากการติดเชื้อเพราะว่าแบคทีเรียที่ดีจะไปสู้กับไวรัสนะครับแล้วก็ช่วยทำงานร่วมกับภูมิคุ้มกันของร่างกายในการต่อต้านโควิดได้ แต่เดียวกันเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์อื่นอีกชื่ออย่างเช่นแอสตราเคอร์มินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสารสกัดนะครับจากขมิ้นชันที่เราใช้ เอ่อเอ่อทำ nano encapsulation นะครับคือการใช้นาโนเทคโนโลยีในการทำให้ขมิ้นชันมีประสิทธิภาพแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น นะครับก็ตัวนี้ก็ขายดีขึ้นหนึ่งสามเท่านะครับผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกก็ขายดีขึ้นหนึ่งสามเท่า
ค่ะ ค่ะ
วิตามินรวมเราขายดีจนเราขาดตลาดไปหนึ่งเดือนนะครับเดือนที่แล้วเดือนเมษาเราขาดตลาดแต่ตอนนี้ของก็มาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ามันต้อง
อืม
ship มาจากทางเยอรมนี
ค่ะ
ก็เลยทำให้ไตรมาสหนึ่งเราก็ขายดีอ่ะเดียวกันเราก็มีออกพวกแอลกอฮอล์
อืมค่ะ
ล้างมือเราก็ออกในช่วงที่ยังไม่ได้ออกกันมาเยอะมากมายขนาดนี้หลายๆแบรนด์ ก็เพราะว่า
ค่ะค่ะ
ขายของล็อตแรกก็ขายหมดเกลี้ยงครับ ตอนนี้เราก็แต่เพียงแต่ว่าถ้าแอลกอฮอล์เจลอย่างที่ทุกท่านทราบอย่างนี้ก็เริ่มออกมาเป็นค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
ก็เราก็ยังเลยก็ยังอยู่ในขายเรื่อยๆแต่สำหรับวิตามินหรือผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกหรือตัวที่ชื่อแอสตาเคอร์มินเนี่ย ก็ยังขายดีเรื่อยๆครับก็เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์มาก็มีคนสั่งจองหมดเกลี้ยงแล้วเหมือนกันครับ
อืมค่ะค่ะ พูดถึงในสถานการณ์ตอนนี้นะโควิดเนี่ยก็เริ่มเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะดรเราเราวางกลยุทธ์ต่อจากนี้เนี่ยยังไงบ้างในไตรมาสสอง
ครับ
สาม สี่นี้เราจะจะวางเกมยังไงเพื่อให้ในส่วนของผลประกอบการของเรามีการเติบโตต่อเนื่องจากไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาคะ
ครับคือถ้างั้นเอ่ออาจจะพูดแยกเป็นสองส่วนนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโควิดกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิด
ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ยเราเชื่อว่า
อ่าค่ะ
มันยังจะขายดีต่อไปเพราะว่าตราบใดที่ที่ยังไม่พบค้นพบวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยก็จะต้องพยายามป้องกันตัวเองไม่ว่าจะการล้างมือบ่อยๆการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือ
อืมอืม
การใช้เอ่อหน้ากากนะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากสารคัดหลั่ง
ค่ะ
แต่เดียวกันเนี่ยเอ่อ ผู้บริโภคที่ว่าก็ยังต้องการตัวที่มาช่วยเสริมในแง่ของกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าวิตามินรวมเมสซูเราโปรไบโอติกหรือแอสตาเคอร์มินเนี่ยจะขายดีต่อไปแต่เดียวกันเนี่ยครับตั้งแต่ไปเดือนหน้าครับเดือนมิถุนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะออกเอ่อตัวใหม่สองตัวครับตัวหนึ่งเนี่ยชื่อไวทามูนนะครับ ไวทามูนเนี่ยมันจะเป็น วิตามินที่และสารอาหารที่เน้นเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อ immune นะครับเลยชื่อไวทามูนนะครับ คือวิตามินที่สำหรับ immune นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าไวทามูน ตรงนี้ก็ได้รับการรับรองจากอย.แล้วก็กำลังผลิตอยู่แล้วก็
ค่ะ
เอ่อต้นเดือนหน้าครับก็จะ ship เข้ามาจากเยอรมันนะครับ มันจะเป็นวิตามินและสารสกัดที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
immune ล้วนๆเลยครับ แล้วก็ถัดมาเราก็มีตัวนึงที่เราร่วมกับทางญี่ปุ่นครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็ชื่อว่า
ค่ะ
Pro Immo ครับจะชื่อมันก็มาจากคำว่า promote promote กระตุ้นนะครับ Immo ก็ immunity กระตุ้นภูมิคุ้มกันอันนี้จะเป็นอีก
ค่ะ
mechanism หนึ่งในการที่จะช่วยเป็นกลไกอันหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา เพราะตอนนี้คือตราบใดยังไม่พบวัคซีนก็จะต้องทานอะไรที่มันช่วย
อืม
ป้องกันภูมิคุ้มกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เราติดเชื้อง่ายนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านก็อาจจะได้ยินว่าบางประเทศเขาเริ่มปลดล็อกดาวน์ก็อาจจะมีการ
ค่ะ
ระบาดรอบสองซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่การควบคุม ของนโยบายของภาครัฐรวมไปถึงการดูแลตัวเองของประชาชนนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วประชาชนคนไทยก็ทำได้ดีนะที่เราจะเห็นข่าวว่า
ค่ะ
พวกเราเอ่อรู้จักที่จะล้างมือบ่อยๆทุกคนใส่หน้ากากกันหมด นะครับ มันก็ก็
ค่ะ
ก็คิดว่าตัววิตามินเราก็ยังน่าจะตอบโจทย์ไปจนถึง เอ่อคนพบโควิดหรือแม้กระทั่งหลังโควิดไปเนี่ยก็คิดว่า คนก็จะใส่ใจกับเรื่องการที่จะต้องทานสารอาหารที่ช่วยเริ่มเพิ่มภูมิคุ้มกันเพราะเราก็ไม่ทราบว่า
ค่ะ
มันจะมีการเชื้อตัวใหม่อะไรมาหรือเปล่านะครับการป้องกันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะค่ะใน
แล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับโควิดอย่างเช่นผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเราเติบโต
ค่ะ
มากเลยนะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็คิดว่ามันก็ยังเติบโตต่อไปนะครับเพราะว่าปริมาณจำนวนสัตว์เลี้ยงไม่ว่าสุนัขและแมวก็ไม่ได้ลดลงนะครับ คนก็คนก็เลี้ยงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ออกผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรก็คิดว่าเราก็น่ายังเติบโตต่อไป สำหรับปศุสัตว์แล้วก็เพราะว่าเราก็เริ่มเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า
ค่ะค่ะ
น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายครับ ตามที่เราตั้งไว้ในปีนี้ครับก็คิดว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะกลับไปในแง่ของสินค้าใหม่ที่เราจะออกในในเดือนหน้าเดือนมิถุนาค่ะดรที่ว่าสองตัวเลยเนี่ยเราตั้งเป้ายอดขายยังไงบ้างแล้วสินค้าที่เรา
ครับผม
นำมาเพื่อจะขายต่อเนื่องจากไตรมาสหนึ่งนี้จะเพียงพอไหมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเอ้ยสินค้ามีการขาดตลาดไปเหมือนกันค่ะ
คือตอนนี้เราที่เอาเข้ามามันก็เลยมันไปตาม ดีมานนะครับตอนนี้เราเวลาเราเข้ามาทีมันก็จะกลายเป็นเราเข้ามาทีสามเท่าห้าเท่าครับ
ค่ะ
ถ้าอะไรที่ขายดีขึ้นสามเท่าเราก็ การนำเข้ามาเราก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
อื
ครับ
ม ค่ะค่ะ
สอดคล้องตามดีมานที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกในไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับอย่างเช่น ตัวที่ช่วยเรื่องตับนะครับตัวที่ตับก็เป็นวัตที่สำคัญนะครับ ที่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 ต้องเอ่อดูแลมันบำรุงมันเพื่อ
ค่ะ
เพื่อเอ่อเพื่อสุขภาพที่ดีของทั้งร่างกายรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ย ถ้าตับที่ดีก็จะช่วยด้วยครับ เราจะเห็นว่าบางครั้งเราจะเห็นข่าวว่าเชื้อโควิดบางทีก็ทำให้สมดุลที่ตับเสียแล้วก็
ค่ะ
ทำให้คนที่เป็นติดเชื้อเนี่ยผิวจะคล้ำขึ้นนะครับ ผิวจะดำขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เราก็เลยคิดว่าตัวตับของเรานี่จะตอบโจทย์ในหลายๆแง่ครับทั้ง
ค่ะ
ทั้งโรคตับในแง่อื่นๆรวมถึงการต่อต้านโควิดไปด้วยครับ
ค่ะค่ะเมื่อกี้เห็นดรพูดว่าเออเราจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วก็จะช่วยขยับเอ่อทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายปีนี้เนี่ยเรามองการเติบโตหรือว่าเป้าหมายของ อินเตอร์ฟาร์มาไว้ยังไงบ้างคะ
คือเราตามแผนเราก็ต้องการเติบโตเอ่อที่เราวางแผนไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับคือเรามี strategic plan แผนกลยุทธ์ระยะยาวห้าปีอยู่แล้วครับที่เราจะต้องคอยทบทวนทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นแผนห้าปีเนี่ย เอ่อปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าจะเติบโต ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเออพอตอนแรกเราเกิดโควิดขึ้นมาเราก็เอาแผน strategic plan มาทบทวนดู อันนี้เราก็ยังเป้าเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไส้ในหรือกลยุทธ์รายรายย่อยอาจจะแตกต่างกันไปเช่นที่ได้เรียนไปครับว่าเราจะเน้นทางด้านผลิตภัณฑ์ทางด้านภูมิคุ้มกันมากขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันตัวอื่นๆเราก็
ค่ะ
เราก็จะออกไปตามแผนเป๊ะเลยครับไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆผลิตภัณฑ์สำหรับปศุสัตว์ตัวใหม่ๆรวมถึงที่เมื่อกี้ผมเรียนไปครับว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านภูมิคุ้มกันชื่อไวท์มูลโปรอิมโมหรือผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์ที่ชื่อโปรลิโวก็
ค่ะ
ก็จะเดินออกตามแผนทุกอย่างเลยครับผม
อื
นะครับ
มค่ะค่ะ
ก็เพราะว่าแผนตัวของเราเนี่ยเกิดจากผลิตภัณฑ์ใหม่รวมถึงการเติบโตของผลิตภัณฑ์เดิมด้วยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ดรคะหลังจากที่เรามีการนำเข้าสินค้ามากขึ้นในส่วนของต้นทุนการนำเข้าล่ะคะเรามีความกังวลไหมมันจะปรับตัวสูงขึ้นไหมเพราะว่าต้นทุนรู้สึกว่าในสามเดือนแรกของเราเนี่ยมันลดลงด้วยเพราะเรามีต้นทุนที่ถูกด้วยหลังจากนี้ล่ะคะเรามองเรื่องต้นทุนยังไงบ้าง
คือต้นทุนตอนนี้เพราะว่ามันมันจะมีสองส่วนครับต้นทุนตอนนี้เนื่องจากเวลาเราสั่งมากขึ้นเนี่ยต้นทุนมันจะถูกลง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ สมมติว่าเราผลิตอะไรเราวัตถุดิบเราสั่งเยอะขึ้นนะฮะเราก็จะต้นทุนเราถูกลงตามหลักทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีถ้าส่วนที่นำเข้าจากต่างประเทศตรงนี้จะเห็นว่า
อืม
ในช่วงค่าเงินก็อ่อนลงนะครับแต่พอช่วงนี้ค่าเงินบาทเริ่มแข็งขึ้นอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติอะไรที่เราจ่ายเป็น ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ค่า ยู เอส ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่ถามว่ามันก็อยู่ใน
ค่ะ
range ที่เรารับได้
ค่ะ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็จะสิ่งหนึ่งที่เราจะพบคือ พวกค่าขนส่ง Air Freight โดยเฉพาะ Air Freight เนี่ยขึ้นค่อนข้างสูงเดินก็เริ่มลงแล้วนะ ก็เจอว่าจังหวะที่
ค่ะ
ที่เริ่มปลดล็อกดาวน์ของทั่วโลกเนี่ยค่าต่างๆนี้ก็คิดว่าค่าขนส่งก็ก็จะเริ่มลงแล้วครับ
อื
ส่วนน้ำมันเราคงต้องเฝ้าดูไปเพราะมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่แต่แนวโน้มเข้าใจว่า
ม ค่ะ
น้ำมันมันน่าจะจะขึ้นถ้าปลดล็อกดาวน์คนก็จะใช้น้ำมันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
พยายามเฝ้าดูเกี่ยวกับเรื่องของ exchange rate เรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำมันค่าขนส่งค่าระวางเรือ ค่าระวางเครื่องบินอะไรต่างๆครับ
ค่ะ อืมค่ะอ่ะ โอเคค่ะดรสุดท้ายอยากให้ดรฝากอะไรถึงนักลงทุนที่กำลังฟังรายการตะลุมบอลตอนนี้หรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่ากำลังจะตัดสินใจมามาถือหุ้นในส่วนของ
ครับ
IP หน่อยค่ะ
คือก็อยากจะอันดับแรกคงขอขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ให้ให้คุณบอลและก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดก่อนนะครับ เอาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาเนื่องจากเราทำผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ก็คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่อยู่บนบนเทรนด์นะครับตอบโจทย์ก็ เราก็เลยจะเห็นว่าบริษัทยาต่างๆตอนนี้ก็ก็กลายเป็นว่า ได้รับผลกระทบในเชิงบวกมากกว่า นะครับจากการอันนี้คือประชาชนอะไรผู้บริโภคต่างๆก็ยอมที่จะจ่ายจับจ่ายใช้สอยสำหรับทางด้านสุขภาพนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะไปลดค่าใช้จ่ายทางด้านอื่นๆนะครับสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ไม่ได้เงินต้องไปใช้จ่ายกับการสังสรรค์อะไรเพราะมันเอาไปสังสรรค์ไม่ได้นะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่ามันก็คงเราน่าจะเติบโตไปได้ตามแผนเราอย่างอย่างมั่นคงนะครับในระยะยาว
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคได้ค่ะดรยูวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ร่วมนะพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล
ครับ
เอ็ม เอ ไอ ขอบพระคุณมากๆค่ะดร
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ